ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาทุกๆคนไปพบกับคุณค่าหรือว่าความดีที่ได้จากการใช้ไม้มิสว้ากค่ะ หรือคุณค่าของการถูฟันนั่นเอง ถูฟันยังไงให้ได้ความดี ตามครูซันไปฟังกันเลยค่ะ 1. ทำให้ปากสะอาดค่ะ 2. ทำให้กลิ่นปากหอมค่ะ 3. ทำให้หลังตรง 4. ทำให้กระเพาะอาหารดีค่ะ ไม่เจ็บไม่ปวด 5. ทำให้เหงือกแข็งแรงค่ะ 6. ทำให้ผมหงอกงอกช้าค่ะ 7. ทำให้สีผิวสวยค่ะ 8. ทำให้ฉลาด 9. เพิ่ม EQ และ IQ ให้สมองนะคะ 10. ผลบุญของอามานจะทวีคูณค่ะ อย่างเช่น ถ้าถูฟันด้วยไม้มิสว้ากก่อนไปละหมาด ถ้าถูฟันก่อนอ่านกุรอาน การละหมาดและการอ่านอัลกุรอานเหล่านั้น ผลบุญก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ 11. ทำให้วิญญาณออกจากร่างง่ายดายค่ะ 12. สามารถกล่าวกะลิมะห์ก่อนตายได้ค่ะ 13. อัลลอฮ์จะทำให้ริสกีกว้างขวางค่ะ 14. ปลอดเสมหะ 15. ฟันแข็งแรง 16. ตาแจ้งค่ะ 17. ลิ้นเราจะชัดเจน 18. ความจำดีค่ะ 19. หัวใจจะสะอาด 20. อัลลอฮ์จะเพิ่มความดีให้ค่ะ 21. มลาอิกะฮ์ชอบ 22. เราจะทำให้ชัยฏอนตกต่ำค่ะ 23. เคี้ยวอาหารง่ายดาย 24. ดุอาจะถูกตอบรับ 25. หน้าของคนที่ถูฟันหรือว่าใช้ไม้มิสว้ากจะมีรัศมีค่ะ 26. มลาอิกะฮ์จะมาสัมผัสมือกับเขาค่ะ 27. เขาจะได้รับบัญชีอามานด้วยมือขวา 28. เขาจะมีมาลาอิกะฮ์เป็นเพื่อนอยู่ในกูโบสค่ะ และ 29 อัลลอฮ์จะทำให้เขาเป็นที่น่าเกรงขามกับศัตรูค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ การถูฟันด้วยไม้มิสว้ากได้ถึง 29 ความดีนะคะ คุ้มไหมล่ะคะ ทำหนึ่งได้ตั้ง 29 คุ้มสุดๆไปเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งที่เราทำการถูฟัน เราจะต้องเนียดในหัวใจของเราหรือนึกในใจนั่นเองค่ะ ว่าสิ่งนี้ที่เราทำเนี่ยทำเพื่อให้อัลลอฮ์พอใจ แล้วก็ทำตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือแม้กระทั่งการที่เราถูฟันเฉยๆอะค่ะ โดยไม่ได้ใช้ไม้มิสว้าก แต่เราก็เนียดว่าเราทำให้อัลลอฮ์พอใจ ถูฟันครั้งนี้เนี่ย เพราะว่าเป็นซุนนะห์นบี ถูฟันครั้งนี้เนี่ยเพื่อให้อัลลอฮ์พอใจ แค่นี้อะค่ะ เราก็จะได้รับผลบุญแล้ว อุลามะบางท่านเขาเรียกว่า อามานดุนยาค่ะ แต่เป็นผลบุญของอาคีเราะห์ อามันดุนยาก็หมายถึงในโลกนี้ใครๆก็ถูฟันกัน ในโลกนี้ใครๆก็ทำความสะอาดช่องปากค่ะ แต่การที่เราเนียดให้อัลลอฮ์พอใจแล้วก็ทำตามซุนนะห์นบีเนี่ย เราจะได้ผลบุญของโลกหน้าด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ คุ้มขนาดนี้ช้าไม่ได้แล้วค่ะ จะต้องถูฟันจะต้องใช้ไม้มิสว้ากแล้ว ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ EP ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูซันด้วยนะคะ